สบายดี สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่พบพอกันกับ
สบายดีสบายดี
บ่าวโอลีกับกับสาวน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หัน
แม่น้
ขี่รถปูพี่น้องเอ้ยขับรถปูมากับตาโอลีมาเซโนทำเลยแหละ ตาโอลีเพิ่นมาซอยเรือ
ำปาติม
ปาติม ข้อยก็เลยมานำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งวันมื้อที่สองแล้ว แต่คิดฮอดคือเก่าว่า โอ้ท่านได้มีเวลาไปถ่ายพี่น้องเอ้ย
เย็บของบ่เนาะ
เพราะว่าเริ่มท้องใหญ่แล้วกะ เริ่มไปยากพี่น้องเอ้ยขนาดนั่งกินข้าวยังได้จองข้อกันขึ้นนะนะ ย่างก็เริ่มยากแล้วแบบมันเริ่มสิไหลลูกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังอีกมอง บ่เฮงพี่น้องยังบ่เฮงนะ รู้สึกว่าต่างๆแน่แล้ว แบบ ไปใช้มาใช้กับบ่คือเก่าเด้จ้ะ ก็ได้บ่ค่อยเลยถ่ายคลิปนะพี่น้องเอ้ย จังไรก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าพุ่นแหละ ถ้ามัน หรือว่ามันเจ็บดูขนาดพี่น้องเป็นแบบเจ็บเจ็บขนาด ว่ามันหอดเลื่อนสิหอดเรื่องเลื่อนที่เฮาคล้องแล้ว ขนาดแต่ว่าเสียงนี่ก็ อาจสิบ่ดังปานใดเด้อมัน
ค่อย ค่อย ว่าง
มันลม
ก็ค่อยไปห้องหมอนี่มีคนรู้จักค่อยใจได้ เออ
แต่ว่า
บาโอลิว่ะ
เออ
เออเออโอ้แต่รู้จักข่อยก็จักแล้วว่า
แต่ว่า
เออค่อยกันดังเติบตรงไหนฮะ
<laughs> เดี๋ยวคนดังบ่ ลังปงปงบ่
ใช่ดังดังแมบ
และมาน้ำตาโอลีพี่น้องเอ้ย ตาโอลีเพิ่นหายอยู่เฮือนคืนเฮือนอยู่เฮือนผู้เดียวก็เกือบตกขึ้นไหลพี่น้องเอ้ยขนาดเอาลูกซื่อๆรักษาลูกยังสิบ่กุมเลยในท้องก็ได้มัน กระโปรงกอขึ้นไหลเกือบตกเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็บ่ค่อยเลยไปใส่
เอาลูกไงเอาลูกเอาลูกนะเอาลูกไงพ่อ
เออเอาลูกในท้องได้ไม่ได้เอาลูกหน่อยค่ะพี่น้อง
อยู่กุ้มเลย
มันสิบ่กลุ่มแหละสิตกเพื่อนตกสากแต่มัน ขึ้นยากลงยากเพื่อนก็ได้มันยากแน่เลยแหละ ตอนนี้กา ทำแหละมาแต่เซโนนี่กาประมาณสี่โมงเลยแหละ แต่ว่าเสียงนี่อาจสิบ่ได้ยินชัดเจนปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่า เสียงลมพี่น้องเสียงลมเข้ามาแล้วก็เสียงรถปูมันก็สิลั่งในอาแอดอัดอัดเพราะว่ามัน อันนั้นมันมีแนวลมขนาด นี่ก็
เก่าเด้
ฮะ
เก่า
เพราะว่ารถปูมันก็หลายปีแล้ว
เกิดก้อนค่อยโลดนี่ฮะ เรา หลายปีก็ค่อย
ตาโอลีเพิ่นขับรถปูมื้อนี้ เพราะว่า
ครับกำลังเป็ดนี่ได้นี่
ถ้า ถ้าสิแก่ของแก่สิ่งก็ต้องใส่รถปู เพราะว่ารถ ตัวซื้อรถตัวนั้นค่ะมันรถน้อยพี่น้องอาศัยขี่ไปหาหมอหากินเพอนะพี่น้องรถตัวนี้มันเป็นรถแบบแก่ใหม่แก่ต่อก็ต้องใส่รถปูยืมรถปู ไปแล้วก็ใส่น้ำมันให้เล่าหรอกเท่านั้นแหละ นี่ค่อยตะเวนก็อ่อนๆล่ะ นี่ก็จะเป็นทางเมื่อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ เห็นข่าวในข่าวพี่น้องโควิดมาใหม่อีกแล้ว ว่าเพิ่นสิเศร้า แฮงมาใหม่ซ้ำ ไปใช้มาใช้ก็ต้องใส่ผ้าอัดปากตลอด กันดีกว่ากว่ากันดีกว่าพี่น้องเอ้ยย่านมันเป็นมาแล้วมันสิอันตรายหั้นนะ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากออกจากเรือน
ลูกได้เจ็ดมือก็เห็นในคลิปนะ
ผู้ใด
ลูกในเจ็ดมือก็เห็นในคลิปว่าเอากอยนะ ว่าเอากอยอันนี้บ่เพิ่งเอากอยนะ แล้วทายลงนะลูกได้เจ็ดมือ
โอ้
แม่กับลูกติดโควิดวัดสอง
ลูกน้อยๆรถติดโควิด
อืม
เฮ็ดได้ไดซ้ำบัดนี้
กลับไปอยู่ที่ชุนนั่นละกักกันละ
ไปหมดลูกน้อยแม่นบ่
เออ
โอ้ เป็นแบบนั้นแฮ่งแย่เนาะ
แย่แย่แย่
โควิดนี่มันเฮ็ดให้ไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ
ชีวิตลำบาก
ธุรกิจก็ ลำบาก บ่ค่อยมีงานมีการทำ อิหยังบริษัทเรือโรงงานเพิ่นก็ปิดเด้มัน มันลำบากมันติดมาแล้วมันยาก
วันนี้ก้อยยังไม่ได้กินสปอนเซอร์จักขอตะขวดเลย ไปเวียกเบิดมือนะ ไปชื่อสปอนเซอร์กินก่อนเติมพลัง
คอยกินน้ำปั่นเด้อ
เจ้าก็กินใช่ไหม
กินกินมาแล้วเขาก็ยาคือกัน
คนอยู่เฮือนก็กินบ่
กิน คนอยู่เฮือนเนี่ยยังใส่เงินเปลือง <laughs> คอยใส่
ไป
กิน เดี๋ยวจะให้ตาโอดีลงซื้อแนวกินก่อน ซื้อแนวเย็นๆกินมันจังไม่แห้ง เออลงงวนนะฮะ
ผมนวลอยู่วะนะ
เออ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สองนะพี่น้องเอ้ย เป็นวันที่สองวันนะอีช่างนะพวง
ชาติ
วันวันศาสตร์วันที่สองวันศาสตร์พี่น้องเอ้ยวันศาสตร์
ชาติลาว
วันศาสตร์ลาวเฮา
ร้องเพลงชาติลาวดู
ลองบ่เป็นเด้อข่อยนี่
ว้าวไปอีก
ข่อยลองบ่เป็นได้
ไปร้องเอง ชาติลาวตั้งแต่ใดมาและทุกตัวหน้าเชิดชูสุดใจ ความแห้งความจิตความใจสามัคคีกันเป็นกำลังเดียว เด็ดเดียวมองพันก้าวหน้า
ถือกี่บ่
บูชาชูเกียรติของเรา ส่งเสริมใส่สิทธิ์เป็นเจ้าและทุกชนเผ่าเสมอภาพกัน
จอดติ
บ่ให้พวกจักรพรรดิและพวกขายชาติเข้ามารบกวน
ไปไปซื้ออยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่เด้ ลาวทั้งมวลตัวเอกราชลดสารภาพของชาติเราไว้บ่มีห่านนะตัดสินใจชูสิ่งเอาใส่ประชาติก้าวไปสู่ความพัฒนา
อ้อ
บ่ได้กินชับพี่น้องเอ้ยหลง
เขายังบอกว่าจอดจะจอดอยู่หันยังว่ามาเอาอยู่พี่
ไปเรือลุงหน่อย
เพื่อนนุ่งน้อยจะมีส่วนปั่น
กินไปแล้วมั้ง บ่มีจำพี่น้องตายฮะ ข้าแต่ร้องเพลงข้าม่วนเพลงชาติเล่าเจ้าของ มามาที่ร้องแบบเต็มตัวนี่เดี๋ยวที่ร้องให้พี่น้อง ประชาชนไทยและกับประชาชนลาวอยู่ต่างประเทศฟังเด้อพี่น้อง เริ่มเลย ชาติลาวตั้งแต่ใดมาเอาทุกทวนหน้าเสมอภาพกัน
โบแมนนะ
ร่วมแห้งโอ้โหนะ
โบแมนอันนี้
แต่ว่า
เออ
ชาติลาวตั้งแต่ใดมาเอา
เพลงสารลาตัวเองยังหลอกลบหน้าลบหลัง
เชิดชูชุดใจสิครับ รวมแห้งรวมจิตรวมใจสามัคคีกันเป็นกำลังเดียวเด็ดเดียวสู่กันก้าวหน้า บูชาชูเกียรติของเราส่งเสริมใช้สิทธิ์เป็นเจ้าเราถูกชนเผ่าเสมอภาพกัน บ่ให้พวกจักรพรรดิและพวกขายชาติเข้ามารบกวนลาวทั้งมวล เอกราช สารภาพของชาติเราไว้ ตัดสินใจสู้จริงเอาใส่พาชาติก้าวไปสู่ความพัฒนา ยกมือ
พี่ว่า
<laughs> จะร้องเป็นว่า
อ่ะบ่
ไปร้องเพลงไทยกันยังเป็น เพลงชาติไทยอ่ะ ร้องมั้ย
จะลองทอด ลองว่าได้คือหมูลองบ่เป็น
ร้องเป็น ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน <laughs> อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยได้ล้วนหมายหลักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกญาติเป็นชาติพลี ตะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยเย่ เป็นว่าพี่น้อง พอเป็นแต่ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันสเปนพี่น้องเอ้ยข่อยนะภาษาไทยภาษาลาวได้หมด
เจ้ามันจะเมากินยาพิษซองไว้จังเมา
ภาษา ไม่ค่อยร้องเป็นพี่น้องเอ้ย กันให้ชาวน้ำร้องบ่เป็นรถเพลงชาติลาว ปื้อนะพี่น้อง ปื้อว่าเจ้าอ่ะ
ปื้อน้อยหนึ่ง อ้อยแท้เนี่ยข้ารุดบ่ได้ได้เนาะสวนเนาะ
เออ
นี่ก็เขามันหุ้นทางบ้านตาโอริทางบ้านตาโอรินี่ทางแรงนี่ คือพี่น้องเห็นไปไป ทางบ้านข่อยนี่มันฝนตกก่อนมันสิทางเปื้อนหั่นแต่ทางนี้นี่
ทางนี้นะถึงที่เปื้อนกับมันบ่มีคุมบานะ
เออมันทางทางนี้มันมันฝนบ่ตกแหละมันก็ได้ ก็ได้บ่เปื้อนหั่นนะพี่น้องข่อยเมื่อบานมื้อหนึงหั่น
อ่ะ
เมื่อเลยสามมื้อสี่มื้ออะไรกลับมาเพราะว่ารถออกจากเฮือนบ่ได้หั่นนะ
ยังพอลงพัน เจ้าบ่มี น้ำใจคือฟ้า
อุ้ย
บทจะจากลาก็ทำง่ายได้
นี่สิเป็นสวนอ้อยที่เพิ่นรุดพี่น้อง
ฝากเพียงข้อความมา
เพิ่นรุดเพื่อ
เพื่อใย
ปลูกอ้อยใหม่ ทางนี้เพิ่นจะทำเกษตรกรปลูกอ้อยทางนี้เพิ่นมี อ่าปลูกอ้อยมีโรงงานมีโรงงานน้ำตาลพี่น้องเอ้ย
โรงงาน โรงงานน้ำตาลของไทย
เพิ่นก็ได้ปลูกอ้อยกัน
ไหน
นี่แหละ กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาน้ำตาโอรินี่
เดี๋ยววะ เล่าให้ฟัง
นี่
พี่น้องเอ้ย ข่อยร้องเพลงชาติไทยก็ได้ชาติลาวก็ได้ได้ข่อย ข่อยรอบ่ ก็รอแล้วเนาะร้องเป็นฟัง ข่อยเป็นคนสองชาติ ชาติหนึ่งชาติดี ชาติสอง ชาติชั่ว ชาติสามชาติลาว โอเคพี่น้องว่าวลิ้นว่าวหัวไปชัดละพี่น้องไอ้การปลูกทักรักจำก็คือ ปลูกทักรักจำก็ เห็นในโทรทัศน์แน่ เวลาไปตลาดอยู่กรุงเทพเพิ่นก็ยืนยืนแล้วก็เขาลบทุ่งชาติแล้วก็ให้ร้องเพลงชาติน้ำแน่ ถึงเขาจะเป็นต่างด้าวเวลาไปเขาก็เขาลบทุ่งชาติคือกันพี่น้องเลยกันบอกเขาโดดทุ่งชาติจังหน่อยตำรวจที่ว่าต่างด้าว
<laughs>
โอเคเด้อพี่น้องจังใดก็คลิปนี้ก็น่าสิมีแต่เพียงจำนี้ล่ะบ่มีสาระอีหยังดอกกา
มีแต่ความพี่บ่าวะ
ได้มีแต่ความพีบ้าเท่านั้น
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง
แล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปโอริซาแนลด้วยนะครับผม
โอเค โอเค
ขอบคุณครับ สบายดี